คนที่เกิดในวันอาทิตย์ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ดีของชีวิตนะ จะหยิบจะจับจะทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือในเรื่องของการเงินทำให้การเงินคล่องตัว แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี ความรักต้องบอกเลยสวรรค์สรรสร้างชีวิตดี ความรักดี มีโอกาสได้เจอคนดีๆ แล้วก็ happy สมใจนะ มาคนที่เกิดในวันจันทร์ดวงโชคลาภมีเด่นมาก ข่าวดีมีสิ่งดีๆ มีโอกาสดีๆ มีโชคลาภทางการเงิน ความรักขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะมีโอกาสได้เจอดังสมหวังโอกาสที่จะมีคนเข้ามาทำให้ชุ่มชื่นหัวใจนะต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารระมัดระวังในเรื่องของคำพูดการสื่อสาร เพราะจะได้เจอคนเยอะในช่วงเวลานี้นะในเรื่องของการเงินไงก็มีเข้ามาไม่ขัดสนเรื่องของความรักมีโอกาสได้เจอคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสเจอคนที่ถูกอกถูกใจความรักเป็นความรักแบบสุขกายสบายใจ เป็นความรักที่อบอุ่นหัวใจเหลือเกินนะต่อมาค่ะเกิดในวันพุธบอกว่าสัปดาห์นี้ฟ้าเปิดดวงเปิดหยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จนะการงานอาจจะหนักหน่อยแต่ทำให้รวยลาภลอยมีโอกาสเพราะฟ้าเปิดดวงเปิดมีโอกาสทางการเงินเข้ามาหลั่งไหลไหลมาเทมาโชคลาภลาภฟุกฟุกลาภลอยมีโอกาสที่จะได้ด้วยค่ะคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีต้องบอกเลยสัปดาห์นี้ดีกว่าเดิมนะหยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะมีโอกาสที่ชีวิตการงานจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์แล้วก็ดีกว่าเดิมนะในเรื่องของการเงินก็จะดีตามไปด้วยคนเก่าคนต่างวัยจะเข้ามามีโอกาสที่จะได้เจอความรักดีๆการงานดีการเงินดีชีวิตดีเหลือเกินที่เกิดในวันศุกร์มีนะเมตตานะเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นก็ชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือตลอดเวลาในเรื่องของการเงินนั้นหนาต้องบอกเลยว่ามีโชคดี มีโอกาสได้โชคได้ลาภนะคะมีหน้าทองมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะการงานดีการเงินเด่นนะและโชคลาภก็จะมีให้เห็นด้วย คนที่เกิดในวันเสาร์ต้องบอกเลยว่าเป็นเสาร์ศุกร์ ชีวิตจะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะการงานรุ่งเรืองการงานรุ่งโรจน์มีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วก็มีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้มีโอกาสหมดหนี้มีโอกาสที่จะชีวิตได้เป็นอิสระในเรื่องของการเงินนะการเงินจะมีเข้ามาการเงินที่เคยขัดต้องบอกว่าสัปดาห์นี้คล่องตัวส่วนความรักต้องบอกเลยเบ่งบาน ต้นรักบานต้นรักเข้มแข็งต้นรักแข็งแกร่งนะมีโอกาสที่ความรักจะได้เจอคนดีๆใครขอพรนะปู่ย่าพญานาคไว้คนที่คนโสดมีโอกาสได้เจอคู่คนที่สถานะไม่ชัดเจนมีโอกาสที่จะชัดเจนนะเขาจะ take action ให้มันชัดเจนส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วต้องบอกเลยรักหนักแน่นนะ